นี่ครับ พี่น้องครับ วันนี้ ก็ คงจะเจอตัวแล้วครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวเขาครับ ไปไปไป ไปเร็วไปเร็ว เร็วเร็วเร็ว ไปไปไป นี่ครับ นี่ครับ ถ้ายังไม่เห็นนะครับ มีคนเห็นยังครับ นี่นะครับนี่นะครับ วันนี้ผมได้พาพี่น้อง เอฟ ซี มาดูแล้วครับ พ่อใหญ่มาตัวเดียวครับ พ่อใหญ่มาตัวเดียวครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ว่าเขาจะไปทางไหนนะครับนะ นะเข้าป่าละเมาะแล้วครับ ยังครับนี่นี่ นี่เข้าป่าละเมาะครับ นี่ไง เข้าป่าละเมาะตรงนี้แล้วครับ พ่อใหญ่มาตัวเดียวครับ โอเคครับ วันนี้เราได้มาเจอพ่อใหญ่แล้วนะครับ ผมจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปดูตรงนี้ครับว่า จะทันพ่อใหญ่ตอนที่เขา เดิน ข้าม ต้องขออภัยพี่น้องนะครับวันนี้ผม อยู่ ก็ใกล้อยู่ครับแต่ว่า อยู่อีกซีกหนึ่งของ ป่าอ้อยผมนะครับผมขออนุญาตปิดไฟก่อนครับ ยังไม่ไปครับยังไม่ไปครับ นะครับผมขออนุญาตทำไฟก่อนนะครับ ครับ เมื่อกี้พ่อใหญ่ก็ได้เดินเข้าป่าละเมาะตรงนี้เองครับใกล้ๆครับ ตรงนี้ครับ ป่าละเมาะตรงนี้ครับ ผมก็ ไม่กล้าตามไปตรงนี้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ตามไปดูครับว่า พ่อใหญ่เขาข้ามไปหรือยังครับ ข้ามตรงฝั่งคูกันช้างไปหรือยังนะครับนะ ครับ ไปดูกันนะครับนะ ก็ต้องระวังด้วยครับระวังด้วยเราเข้ามา อย่างนี้ก็ต้องระวังด้วยเมื่อกี้ ก่อนที่ผม จะเข้ามาใกล้มาเปิดไฟนะครับ ผมผมมองด้วยตาเปล่า พ่อใหญ่แกยืนตรงนั้น นานมากครับ นานมาก ผมก็นอน ฟังเสียงอยู่ครับ นอนฟังเสียงอยู่ก็ได้ยินอยู่แต่ว่าไม่คิด ว่า พ่อใหญ่จะมาทางนี้ครับ นี่นะครับ พาพี่น้องสีเข้ามาดูครับเข้ามาดูเข้ามาไล่ มาผลักดัน พ่อใหญ่ครับ ให้ออกไป จาก ไร่สวนนะครับ ผมก็ต้องระวังนะครับ ตอนนี้ผมจะขึ้นมาบน ภูกันช้างแล้วนะครับ พอดีผมรีบครับเมื่อกี้ผมรีบ ผมไม่ได้เอาไฟที่ติดหัวมาครับ ก็มีแต่ไฟใหญ่ที่ บอกพี่น้องว่าผมเตรียมไฟไว้ มาทำคลิปนี่แหละครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่คือคูกันช้างครับ นี่ครับ พ่อใหญ่อยู่ฝั่งนู้นครับ ผูกไปฝั่งนู้นแล้วนะครับ ผูกไปฝั่ง ฝั่งที่ ป่ามันนะครับ คือผมต้องถอยก่อนนะครับ ผมต้องถอยออกมาก่อนครับเพราะว่า เพราะว่าตรงนี้เป็น เป็นทางข้ามของผู้ใหญ่ของพ่อใหญ่ครับนี่ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้คือพ่อใหญ่จะข้ามเข้าไปในป่านะครับ นี่คือป่าดงดิบครับ คือผมต้องถอยก่อนครับผมต้องถอยออกมาก่อนครับ ออกถอยออกมาก่อนครับ หลังจากฝนหยุดนะครับ ฝนไม่ตกสองวัน ก็ ทำให้ทาง เดินของพ่อใหญ่ ไปมาได้สะดวกครับ พ่อใหญ่ก็เลย ได้ออกมา ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นครับวันนี้ครับ ผม ตั้งใจทำครับเมื่อคืนก็มาครับที่เงียบ พ่อใหญ่ก็มาแต่ไม่ได้มาจุดตรงนี้ครับ ไม่ได้มาจุดตรงนี้ อยู่ห่าง อยู่ห่างจากจุดที่ผมอยู่จากป่าอ้อยผมไป ผมว่าจะลงไปทำคลิปให้พี่น้องดูนะครับ แต่ว่ามันไกลครับผมกลัว ว่า จะมี มาอีกฝั่งทางนี้ครับ กลัวจะมีมาอีกฝั่งทางป่าอ้อยของผมนะครับ ผมก็เลย ไม่ลงไปดูผมก็เลย คอยดูอยู่ฝั่งนี้ครับแต่คืนนี้ก็มาจริงๆเนี่ยครับแต่ยังไม่ไปครับ ผมรีบออกมา หวังจะเจอพ่อใหญ่ข้ามตรงนี้ครับ ออกมา คือเราผมเลาะๆมาด้านหน้าของพ่อใหญ่ ที่เดินออกมาจากป่าละเมาะตรงนั้นนะครับ ทีนี้ผม มาพ่อใหญ่ไม่ได้มาเส้นนี้ครับ พ่อใหญ่ออกไปเส้นนู้นนะครับ เส้นฝั่งป่ามันเล็ก ก็ต้องระวังด้วยครับ ต้องระวังด้วยครับ นี่คือฝั่งสระฝั่งนู้นครับนี่ป่าอ้อยผมครับ นี่คือป่าอ้อยผมนะครับ ที่มองเห็นนี่เป็น กระท่อมนาผม ผมจะยืนรออยู่ตรงนี้ก่อนนะครับผมจะยังไม่ไปนะครับ เพราะว่า ผมไม่รู้ทิศทางที่ พ่อใหญ่ออกมา แล้วไป โผล่ฝั่งนู้นนะครับ มันเป็นป่าละเมาะเล็กครับตรงนี้ ตรงที่พ่อใหญ่ ออกเข้าไปเนี่ยมันเป็นป่าละเมาะเล็ก เข้าไปก็ไปโผล่ฝั่งนู้นของ ของป่ามันของฝั่งนู้นครับ ก็ได้ยินเสียงจุดออกมา พอทางนู้นจุดปุ๊บ ก็ไม่แน่ครับ พ่อใหญ่อาจจะกลับมาฝั่งนี้เพื่อจะข้ามไปตรงนี้ครับ ผมก็ต้องระวังตัวหน่อยหนึ่งนะครับนะ เสียงมีเสียงกิ่งไม้หักครับ มีเสียงกิ่งไม้หักบริเวณนี้ครับ ถ้าไม่ระวังก็เข้าถึงนะครับ ป่าอ้อยก็จะเข้าถึง คือไม่ไปนะครับ เมื่อกี้ ผมวิ่งมาไฟมันมันสะเทือนนะครับ มันก็เลยไม่ได้ชัดเต็มที่สักเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้เป็นช้างตัวเดียวครับ พ่อใหญ่มาตัวเดียวแต่ว่าตัวใหญ่ครับ มีงาออกมาสักไม่มากครับ มีงาออกมามาก แต่ก็ยังได้ภาพได้ช็อตเด็ดให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นนะครับ รอบนี้ครับ แถวนี้นี่มาบ่อยมากครับ เราก็จะเห็นบ่อยมาก ผมผมนี่เห็นบ่อยมากครับ เห็นบ่อยมาก พอดีผมไม่ได้นอนสองคืนครับ ก็เลยเมื่อกี้ผมนอนหลับอยู่นะครับ เมื่อกี้ผมนอนหลับอยู่ แต่ก่อนหน้านี้ผมรู้ว่าพ่อใหญ่มาแล้วครับ ผมรู้ว่าพ่อใหญ่มาแล้ว เพราะว่าพ่อใหญ่ได้เข้ามาตรงท้ายเขื่อนนะครับ ที่ผมเคยบอกครับ ตรงนี้เขื่อนจะอยู่ตรงนี้ครับ ด้านนี้นะครับ นี่คือกระท่อมนาของผมที่ที่มีแสงไฟนะครับ เป็นป่าอ้อยนะครับ พ่อใหญ่จะมาด้านนี้ครับ มาด้านเขื่อนครับ แล้วก็ลงมาด้านทิศใต้ของป่าอ้อยของผมนะครับ พ่อใหญ่ไม่ได้ออกมาจากตรงนี้นะครับ ตัวนี้ไม่กลับแน่นอนครับ พ่อใหญ่ไม่กลับแน่นอนครับ หิวครับ จะอยู่ในป่าละเมาะนี้แหละครับ อยู่ในป่าละเมาะตรงนี้แหละครับ เพราะว่าผมได้เดินไปดู ตรงที่เป็นทางลงตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นนะผมได้เดินไปดูแล้วมันไม่มีอะไรครับ ไม่มีพ่อใหญ่ยังไม่ออกไปครับ พ่อใหญ่ยังอยู่ในเกาะเล็กเกาะนี้ครับ เกาะนี้เป็นเป็นป่าละเมาะ ก็เป็นป่าไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณสักสามไร่นี่แหละครับสามไร่น่าจะได้ครับ ตรงนี้ครับ สามไร่เป็นพื้นที่ประมาณสามไร่ เวลาพ่อใหญ่ออกมา ก็จะไปอยู่ตรงนั้นก่อนครับ แต่พอถ้าอยู่ตรงนั้นปุ๊บ มันเป็นมันเป็นที่หลบซ่อนของเขาแล้วครับ เขาจะไม่ออกมาแล้วครับ เขาจะรอเงียบๆอยู่ในนั้นแล้วครับ พอเราเงียบเขาก็จะออกมากินอีกครับ ก็จะออกมากินอีก คือตอนนี้เขามาด้านนู้น ออกมาอีกรอบนี้ผมไม่มั่นใจว่า นี่ครับ อันตรายครับ เขาจะรู้ครับ เขาจะรู้ว่า ตรงนี้มีแสงไฟนี่มีคนอยู่แน่นอนครับ เขาจะซุ่มเดินมา เงียบๆซุ่มเดินมาเงียบๆก็เข้ามาใกล้เราเรื่อย เข้ามาใกล้เราเรื่อยเราเรื่อย เข้ามาใกล้ เข้ามาจนถึงกระท่อมแล้วครับ บางที นี่ครับป่าอ้อยผมตัวนี้มาบ่อยครับ ตัวนี้มาบ่อย วันที่ฝนตกที่ผมไม่ได้มาครับ ก็มามาชนหลักหมอผมตรงนี้ล้มนะครับ ผมได้มาตรวจดูตอนผมกลับจากงานจากทำงานนะครับ คือเราจะไม่อยู่เฝ้าดูเขาตรงนี้นะครับ คือผมจะไม่อยู่เฝ้าดูเขาตรงนี้ เพราะว่า มันเป็นพื้นที่ติดกับชายป่าครับ มีโอกาสออกมาตรงที่เรานั่งอยู่ได้ครับ เราก็ต้องถอยออกมาก่อนครับ ให้รู้ว่าเขาออกมาอีกรอบหนึ่ง เราค่อยเดินเข้าไปหาเขาอีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะไม่ไปเดินตามไล่นะครับ ไม่ทำให้เขาหงุดหงิดโมโหนะครับ นี่คือฝั่งสระนะครับ ฝั่งสระฝั่งนู้นที่ผมไปยืนเมื่อกี้นะครับ เป็นฝั่งทางด้านป่าดงดิบติดกับคูกันช้างนะครับ นี่คือสระในที่นาที่ป่าอ้อยผมนะครับ ก็ไม่ไกลครับ นี่ครับเมื่อกี้นี่คือกระท่อมผมนะครับ นี่คือกระท่อมผมนี่ป่าอ้อยนะครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูใกล้ๆครับเพราะว่าผมเตรียมไฟมาส่องสว่างให้เห็น นี่ครับป่าอ้อยผมเมื่อกี้ พ่อใหญ่อยู่ตรงนี้ครับ เมื่อกี้พ่อใหญ่อยู่ตรงนี้ครับ ที่ผมได้ยินเสียงทีแรกเลยนะครับที่ผมวิ่งลงจากกระท่อมมาพ่อใหญ่อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงมุมนี้เลยครับแต่ว่าอยู่ในเลยหลักไปหน่อยหนึ่งนะครับ เลยหลักไปประมาณสักสิบกว่าเมตรนะครับ หลักรั้วนะครับ แล้วผมก็วิ่งลงมาครับนี่กระท่อมผมครับ นี่กระท่อมผมผมก็วิ่งลงมาตรงนี้ครับ วิ่งวิ่งลงมานี่ครับ วิ่งมาตรงนี้ครับนี่ตรงมาถึงที่ผมยืนผมก็เข้าไปในป่ายางตรงนี้ เข้าไปในป่ายางตรงนี้ผมก็ไปเปิดไฟตรงนั้นครับที่ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นกันนะครับ แต่ด้านนี้ครับ ไม่มั่นใจครับ ไม่มั่นใจครับก็หมาเห่านะครับ หมาเห่าด้านนี้ก็มีคนเฝ้าอยู่เหมือนกัน ก็ห่างจากผมไปประมาณสามร้อยเมตรนะครับก็มี กระท่อมนาอีกหลังหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะครับ ประจำครับ ประจำ มาประจำครับ มาแบบนี้ประจำผมก็เห็นประจำ เดี๋ยวผมจะพา พี่น้อง เอฟ ซี ขึ้นไปถ่ายบนกระท่อมนะครับว่า ช้างอยู่ ระหว่างไหนนะครับ ตอนที่ผมรู้สึกตัวว่า พ่อใหญ่เดินเข้ามาผมรู้สึกตัวตอนอยู่ระหว่างไหนนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปดูครับ นี่ผมวิ่งมาตรงนี้แหละครับเมื่อกี้นี่ ครับ วิ่งมาตรงนี้ครับ ผมใช้เป็นโทรศัพท์ ถ่ายนะครับ การซูมมันก็ลำบากหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพยายามมีอุปกรณ์เสริมมา ใช้ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูได้เห็นไม่รำคาญตาแน่นอนครับ นี่ก็ป่าอ้อยครับป่าอ้อย แต่ ก็ลำบากครับ อ้อยก็ ทีแรกก็ว่าระวังช้างนะครับ แต่ตอนนี้หนูกัดล้มหมดแล้วครับ หนูดุกว่าช้างอีกครับ <laughs> นี่คือ ตรงที่มาข้างกระท่อมผมวันนั้นนะครับ นี่ด้านนี้มาด้านตะวันออกของกระท่อมนะครับนี่ตัวกระท่อมครับ นี่กระท่อม เรื่องกระท่อมของผมครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูว่า ผมเจอเขาอยู่ตรงไหน แต่ผมไม่ได้ถ่ายนะครับ ตอนครั้งแรกที่เจอ เดี๋ยวนะครับ ให้มีที่ยืนดีๆก่อนครับ คือขึ้นมาบนกระท่อมแล้ว นี่นะครับ น้อง เอฟ ซี เห็นต้นยางฝั่งเลยป่าอ้อยไปหรือเปล่าครับ อยู่เลยต้นยางไปประมาณ ยี่สิบเมตรได้ครับ ผมมองตรงนี้เห็นพอดีครับ ผมก็วิ่งรีบวิ่งลงไป ถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูนะครับ คือตอนนี้ผมอยู่บนกระท่อมนี่ครับ ช้างมาทำอะไรไม่ได้แต่ว่าหนูครับกัดล้มหมดแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวว่างๆนะครับ ผมจะตัดอ้อยตรงนี้นะครับ ที่มันใช้การมาได้แล้วนะครับ หรือตรงไหนที่มันพอที่จะแบ่งปันให้พ่อเฒ่าพ่อใหญ่นะครับ ได้กินมั่ง ผมก็จะพากันขนไปให้กินในป่าเลยครับ ผมไม่ได้หวงครับ แต่ว่าผมไม่ไม่ไม่ให้มากินตรงนี้ครับ มากินตรงนี้ไม่ได้ครับ เพราะผมนอนอยู่ตรงนี้มันอันตรายครับ ผมเคยขนอ้อยในสวนของผมเนี่ยครับ ไปให้พ่อใหญ่ครับ ไปให้พ่อใหญ่ได้กินในป่านะครับ ถึงป่าเลยนะครับ เคยเอาไปใส่ไปให้ทั้งสองฝั่งครับ ทั้งฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออก แต่ว่าก็มีหลายคนหลายท่านนะครับ เขาบอกว่าไม่อยากให้เอาไปให้ช้างนะครับ กลัวว่าจะเป็นอันตรายถ้าช้างออกมากินอ้อยที่ผมเอาไปให้ แล้วมาทำลายข้าวของของคนอื่นมันก็จะเสียหายไปอีกนะครับ ผมก็เลยตั้งใจว่า ผมจะขนใส่รถครับ เดี๋ยวต้องรอรถมาก่อนนะ เพราะรถรถเอาไปใช้งานอยู่ครับ เราขนใส่รถแล้วก็เอาไปให้ในป่าลึกเลยครับ เอาไปให้กินในป่าลึกเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูครับ วันที่ผมเข้าไปเอาอ้อยไปให้พ่อใหญ่นะครับ อยู่ในป่านะครับ คือเนี่ยครับ มันล้มครับ ตรงไหนที่มันใช้การไม่ได้ครับ ที่มันเอาไปทำประโยชน์มันได้ ผมก็จะเอาไปให้พ่อใหญ่ได้กินในป่านะครับ ผมไม่ให้กินตรงนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้พี่น้องได้เจอช้าง เจอพ่อใหญ่ตัวเป็นๆกับผม ถึงจะเป็นช่วงเวลาที่นิดเดียว คลิปหน้าคลิปต่อไป ผมจะทำให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นได้ดูให้ชัดเจนกว่านี้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ